ช่างจัดการถอดแผงออกมานะครับ นี่ก็มีเศษนะที่หนู นะขนขึ้นมาแล้วสภาพสายไฟนะครับ ดีได้ถอดเช็คตัวมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ สภาพของพัดลมโบลเวอร์นะที่ออกมานะก็มีเศษ หอยนะครับเศษสายไฟนะครับเศษ กิ่งไม้ใบไม้เล็กๆนะฮะ โอ้โหชุดสายไฟ นะครับ มีสภาพ รังหนูนะครับ อันนี้ก็คือสภาพสายไฟนะฮะ ระวังลูกมันอยู่ในห้างนะ
มันคงติดมืออยู่
ดูดีดูดี จะดูหูระบายน้ำมันเลยนะยางระบายน้ำมัน ช่างจัดการ ฉีดล้างทำความสะอาด กลิ่นหนูนะครับกลิ่นหนูให้นะครับตัวนี้ เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างรุนแรงนะฮะ ตัวนี้เราล้างกลิ่นหนูจะได้ไม่เจอกลิ่นเก่านะฮะ มีกลิ่นหนูอยู่ในรถนะครับบางที งูได้กลิ่นนะครับก็จะเลื้อยเข้ามาตามกลิ่นนะครับ วันนี้เราล้างกลิ่นหนูออกให้สะอาดนะครับ งูเลื้อยผ่านมานะครับหาเหยื่อหาหนูกินนะครับ ก็จะได้ไม่เจอกลิ่นหนูครับ มีความปลอดภัยครับ เนี่ย เห็นไหมครับถ้ามันได้กลิ่นนะฮะงูก็จะมาได้นะฮะเห็นไหมฮะ นะ พูดให้เห็นภาพนะครับตัวนี้เราจะพูดให้เห็นภาพเลย ส่วนใหญ่ มีหนูที่ไหนนะงูก็จะมาที่นั่นนะครับฉะนั้นวันนี้เราล้างให้สะอาดก่อนนะครับ การทำตะแกรงนะครับจะได้ปิดป้องกันหนูให้ครับ อ้าวใส่เลยตัวนี้จะใส่ยากนิดนึงครับ ปกตินี่ถ้าเราถอดหน้าปัดถอดตู้แอร์นะฮะ มันจะใส่ข้างในนะจะใส่ง่าย
ตอนนี้ช่างจัดการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อให้ค่ะ ด้านในก็จัดการติดตะแกรงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ หนูหรือว่างูต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้กิน ไม่สามารถเข้าในรถได้ค่ะ สีดำๆด้านในนะคะ ก็จะเป็นตะแกรงที่ติดให้ค่ะ ในส่วนของรถมิตซู EX ค่ะ ช่างก็จัดการต่อสายไฟในส่วนของปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยค่ะ ต่อปลั๊กตรงนี้นะคะ เข้า สายไฟก็เก็บให้เรียบร้อยค่ะ ใส่กระดูกงู กันน้ำหรือว่ากันแมลงหรือว่ากันหนูกัดค่ะ เดี๋ยวเช็คในส่วนของมอเตอร์ค่ะ ปัดน้ำฝน ตัวมอเตอร์ทำงานค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาค่ะดำมากๆค่ะ มีแต่เศษ